ร อุทาหรณ์ควรจะสอนใจแต่
<chuckles> สอนใคร
อืม
เออ
อุทาหรณ์นี้สอนใคร
อืม
สอนพี่กระบะด้วยก็แล้วกัน
ค่ะ
หรือสอนพี่มอเตอร์ไซค์หรือสอนทุกคนแหละทำบุญกันไว้เยอะๆสะเดาะเคราะห์กันไว้มากๆหน่อยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจอดรถอยู่ดีๆ
อืม
โอ้
ตามทางปกติถูกระเบียบวินัยจราจรใครจะมาเหยียบจะมาย่ำจะมาทำให้เราตายหรือไม่ก็ตามที
ครับ
ค่ะ
งานนี้ถือว่าเคราะห์ดีโยมบาลกลับไปมือเปล่าฮะ
อืม
คุณผู้ชมคะใครที่เป็นสายวิ่งกันบ้างดิฉันมีข่าวดีมาบอกค่ะเพราะว่างานวิ่งในครั้งนี้คุณผู้ชมจะได้ร่วมกันทำบุญด้วยเอาล่ะใครที่เป็นสายวิ่งทั้งหลายเตรียมเช็คอินกับโปรแกรมดีๆนี้ได้เลยค่ะ โดยบริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะคะร่วมกันกับมูลนิธิมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัดขอเชิญนักวิ่งเข้าร่วมงานวิ่งการกุศลครั้งที่ 4 หรือว่างานมิตซูบิชิมอเตอร์ Charity Run 2023 ครั้งที่ 4 ค่ะงานจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะคะณวิหารเซียนเขาชีจันทร์อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแต่ว่าเขาเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้ค่ะรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์แค่บรรยากาศก็น่าไปวิ่งแล้วว่ะ
สวยมากพี่กิ้ง
ใช่ไหม
เหรอฮะเขาชีจันทร์ใช่ไหม
ใช่ เขาชีจันทร์แล้วเส้นทางเขาจะเชื่อมกับวิหารเซียน
โอ้โห
สวยทั้งสองจุดเลย
เอาล่ะลางานได้ปะ
อย่าเพิ่งลาสิครับ
เอาเหรอ
คุณแวะไปได้ไม่ได้ไกลมาก
เขาวิ่งกันตอนเช้าๆอะสิพี่
อืม
ไม่เป็นไรสิ
ต้น เอาเราไปวิ่งทีหลัง
ให้เขาวิ่งก่อนเดี๋ยวเราวิ่งตามเขา
เราไปเก็บตก
ได้
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะร่วมกับโครงการนี้วิ่งการกุศลในปีนี้นะคะคุณผู้ชมระยะทางเขาแบ่งวิ่งเป็น2ประเภทประเภทแรกก็คือฟันรัน5
อืม
กิโลเมตรค่าสมัคร550
อืม
บาทค่ะแล้วก็ระยะที่2คือมินิมาราธอน10 กิโลเมตรค่าสมัคร650
ครับ
บาทพี่ต้นลง10เลยไหมล่ะ
อะไรล่ะฮะ
10ไปเลยมินิมาราธอน
<laughs> พี่ต้นยิ่งกว่าฟันรันอีกพี่กิ้ง
เดี๋ยวนะ มี
เหรอ
5 เมตร
5 กิโลไอ้นี่นี่
<laughs>
เดิน
พูดเกิ
เออ
เสร็จแล้วมานั่งพักหายใจ
นจริงแข่งกับเด็กได้เปล่าล่ะ
อุ้ยแต่เสื้อเขาสวยนะทั้ง
สวย
เนี่ย
สองแบบเลยอ่ะ
เหรียญก็สวยค่ะ
อยากได้
เออ
เอาอย่างนี้ไหมถ้าสมมุติว่าเราลงแต่เราไม่วิ่งซื้อแต่เสื้อได้ปะ
ได้
เราสมทบทุนไง
แต่เหรียญได้ไหม เหรียญจะไม่ได้คุณต้องวิ่งถึงเส้นชัยนะ
<laughs> เออ
คือเสื้อเขาสวยเราชอบใส่ไปยิมแล้วเราก็อยากร่วมสมทบทุนในการบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลที่ขาดอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วย
ดี
ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมถ้าใครสนใจนะคะดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เลยค่ะ www.mitsubishimotorcharityrun.com นะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามได้เลยยิง QR code ตรงนี้ก็ได้
อืม
Facebook ข้างล่างก็ได้เหมือนกันนะคะผู้เข้าร่วมงานทุกท่านจะได้รับเสื้อหมายเลขวิ่งเหรียญรางวัลแล้วก็ของที่ระลึกด้วยนะคะพร้อมบริการอาหารและเครื่องดื่มโดยสามารถรับเสื้อกับเบอร์วิ่งได้ที่วิหารเซียนเขาชีจันทร์ระหว่างวันที่
ครับ
10-11 พฤศจิกายนตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดตามข่าวสารได้ที่แฟนเพจ Facebook Mitsubishi Motor Charity Run 2023 นะคะ
ครับ
อย่างที่บอกว่าบรรยากาศที่นั่นสวยจริงเนาะ
ดีบรรยากาศสวย
วิ่งไปไหว้พระไปด้วย
ใช่
สบายเลย
ครับ
พักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดนักการเมืองคนดังพี่มอลลี่มอลลี่มัลลิกา มอลลิกาประกาศว่าจะยุติเส้นทางการเมืองแต่สถานีต่อไปเวทีนางงาม
อายุไม่เกินเหรอคะ
ไม่เกิน
สรุปจบข่าว ไม่ดราม่า นะคะทำไมจะลาออกฉันจะเตรียมตัวขึ้นประกวดนางงาม
คุ้มมโหฬารสู่ปีที่ 30 ยกทัพ partner ลดล้นล้าน สินค้าแบรนด์ดังลดแรงสุดในรอบปี coin มีค่าล้น 30 เท่า ให้เป็นล้าน รับเพิ่มอีก 30 coin กับสินค้าแบรนด์ดัง ลดล้นล้านถึง 25 ตุลาคมนี้ที่โลตัส
เมื่อกี้อ่ะมีคนเรียกฉันป้าด้วยแหละ
พอเริ่มมีผมขาวไง ผมเริ่มขาวปิดด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ เปลี่ยนลุคให้ดูสาวขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ให้ความเหนือระดับ ขับเคลื่อนคุณไปให้ไกลยิ่งกว่า Toyota Fortuner Signature of Excellence
เป็นเจ้าของวันนี้เลือกรับข้อเสนอพิเศษถึง 30 กันยายน 2566
ซีรีแลคจูเนียร์ 5 สารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มี 5 สารอาหารสำคัญ
ไทยเด็ดทุกมือคือที่มาของสัญลักษณ์การันตี เพื่อความสุขของชุมชนจนถึงมือคุณ และกำลังขยายออกไปสู่ PTT Station ทั่วประเทศ ไทยเด็ด พื้นที่ของเด็ดของคนไทย
เลิกงานแต่งานยังตามไม่เลิก สูตรใหม่พีจอย ได้เวลาปล่อยอารมณ์กับบิสกิตแท่งกรอบ สอดไส้ครีมรสเบลเยียนช็อกโกแลต เนียนนุ่ม สูตรใหม่พีจอย
ปวดหัว เบลล่าพารา ปวดประจำเดือน เบลล่าพารา ปวดหลัง เบลล่าพารา ปวดหัว ปวดหลัง ปวดฟัน ปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดประจำเดือน ปวดเมื่อยจากไข้หวัด
เบลล่าพาราลดไข้บรรเทาอาการปวดทั้ง7
ปวดเมื่อไหร่ เบลล่าพารา ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม จากอินเตอร์ฟาร์มา อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชีวิต อาจไหลไปตามกระแส แต่อย่าลืม ตัวตนของตัวเอง คงเสน่ห์เฉพาะตัว เหมือนความหอมอร่อยลงตัว ของซุปเปอร์กาแฟ 3 in 1 ซุปเปอร์มั่นใจกับเสน่ห์เฉพาะตัว
หลังจบข่าวอรุณอมรินทร์พบกับผมเกียรตินันทฟ้างและแฟรี่
ที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวในแวดวงกีฬากับรายการ Sport Lifestyle 34
แล้วพบกันนะครับ
การเสียวฟันคือจะรู้สึกเสียวแปลบๆจี๊ดๆหลังจากที่ทานร้อนเย็นหวาน หากไม่รีบดูแลการเสียวฟันอาจรุนแรงขึ้นค่ะ ดิฉันแนะนำ Sensodyne Multi Care ค่ะ พิสูจน์แล้วนะคะ
ซีรีแลคจูเนียร์5สารอาหารจากซีรีแลคจูเนียร์
มี 5 สารอาหารสำคัญ
รู้ไหม การลดเสียงในโฆษณา ช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณ เพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด 30%
สกอตเพียเร่2สูตรใหม่ เปิดโหมดเข้มข้นให้ชีวิตเพิ่มยังเบอร์รี่ ทั้งสกอตเพียเร่พรุน และสกอตเพียเร่เบอร์รี่ เข้มข้นจนจับต้องได้ สกอตเพียเร่2สูตรใหม่ ดื่มเลย ใหม่รสดีซุปก้อน
เข้มข้นหมูคูณสองหวานหอมหมูคูณสองผสมผสานส่วนเอียวเล้งและคาตัง
ใหม่รสดีซุปก้อนรสซุปกระดูกหมู
ไม่อยากเสียลุคเพราะหัวมันจากรังแคมัน Head and Shoulders สูตรใหม่ บอกลารังแคมัน พร้อมให้ผมนุ่ม ดุจแพรไหม
เปลี่ยนมื้อกร่อย เป็นมื้ออร่อย
เป๊ปซี่
แล้วปล่อยจอยกับแก๊งซ่า มื้อไหนก็อร่อย ถ้ามีเป๊ปซี่
แก้ไอขับเสมหะ ดำดำ ยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาว ยาสามัญประจำบ้าน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่เลย ยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว แก้ไอขับเสมหะ ชุ่มคอ ยาแก้ไอต้องตราเสือดาว
กาแฟอาราบัสสปีด 3 in 1 หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
สนับสนุนโดยปาปริก้าสไปซี่ราเมงหอมกลิ่นซุปราเมงเข้มข้นปาปริก้าสไปซี่ราเมง ยิปร็อกแผ่นยิปซัมฝ้าเพดานและระบบผนัง นี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ เคลล็อกส์โปรตีนกาโนล่า
8:18 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวีนะฮะมีเหตุการณ์ระทึกเมื่อวานนี้ฝนกระหน่ำนั่งร้านถล่มครับเหตุการณ์นี้รถยับคนเนี่ยหวิดดับครับ
120ต้องมา
120